แอปเปิลจิ๋วพี่น้อง แอปเปิลจิ๋วสีเหลือง เคยพามาดูแล้วเนาะ เคยพาดูหลายครั้งแล้วเวลาเดินผ่านสวนเขาเนี่ย มันไม่ดกปีนี้สงสัยมันแก่เนาะดูต้นมันวะนะมันแก่แล้วเนาะ ต้นใหญ่มากเนาะ เออ อากาศเริ่มหนาวพี่น้องวันนี้มีลม มีแดดมีเมฆจริงๆเขาบอกว่านี่ฝนจะตกแต่ดูท่าทางไม่เห็นมีฝนเลยเนี่ย เมื่อวานนี่เด็กบอกว่าฝนไม่ตกแต่มีฝนเมื่อวานเนาะ เริ่มหนาวแล้ว โอ้สวยเนาะ แอปเปิลจิ๋ว ข้างล่างมันร่วงอยู่พี่น้อง มันสุกหรือว่ามันเน่าไม่รู้เนาะ อือฮึ เก็บไปชิมลูกหนึ่งเขาคงไม่ว่าเนาะ <laughs> สวย ไปเดินเล่นกันพี่น้องเดี๋ยวเห็นจะถ่ายให้ดูอีกเนาะ เดี๋ยวเดินเล่นเห็นหลายๆจะถ่ายให้ดู นี่ ขอลูกหนึ่ง <laughs> สวยดี เนี่ยฉันมาเดินกับถนนเนี่ย ถนน สวนเขาเนี่ย แล้วเห็นดอกไม้เห็นอะไรสวยๆถ่ายดูจ้ะ มาบ่อยแล้วเนาะ <laughs> พามาบ่อยแล้ว เนาะ แอปเปิลเขาไม่ดกกับปีนี้พี่น้อง บางต้นก็ดกเนาะบางต้นก็ไม่ดกเนาะ มีลูกอยู่ เนาะ จ้ะ มันแห้งแล้งหลายเนาะ กุหลาบก็เหมือนกับว่าแห้งด้วยไม่ค่อยเป็นดอก บางทีมันก็เป็นหลายรอบเลยด้วยพี่น้องเนาะ โอ้รอยเขาตัดทิ้งต้นนี้ตอนแรกดอกไม้สวยๆสีม่วงเนาะ โอ้สงสัยมีคนใหม่มาซื้อเนาะ โอ้ดูแมงภู่ตัวยังใหญ่ <laughs> ดกเนาะ แอปเปิลดกดก ต้นก็เกเนาะ ต้นแก่แก่แล้ว แบบดูผิวก็รู้เนาะแล้วก็ต้นมันใหญ่มากอะเนาะ แต่แอปเปิลแบบนี้เขาไม่เคยกินกันพี่น้องเขาปลูกไว้เฉยๆ แอปเปิลสีเขียวๆเนี่ย นกก็ไม่ค่อยอยากกิน <laughs> เนาะ สวนนี่แกรกแบบว่าแกมีแต่ต้นไม่ใช่รกรกกระปรกรกหญ้านะพี่น้อง รกไอ เนี่ย <laughs> ต้นไม้ใหญ่แกเนาะหลายเนาะ เนาะ โอ้ย สวย เดี๋ยวฉันเจอดอกไม้สวยๆฉันจะถ่ายให้ดูพี่น้องเนาะ ดูดอกอันนี้เขา เนี่ยที่ฉันอยากได้มิดมันเนาะ ดอกไอ เนตเตียมเนาะโอ้ยเต็มเลยเนาะ โอ้โห ข้างในสีอื่นก็มีเนาะ <laughs> สวยนี่ กินได้เนาะ <laughs> สวยสวย ไปเดี๋ยว เรามาดูกันสวนคนอื่นเนาะจ้ะเนาะ แอบดูสวนเขา <laughs> ดอกลักเหล่เขางามงามพี่น้อง สวยเนาะ ฟักทองก็ลูกยังใหญ่ <laughs> โอ้ยดักลักเรเขาสวยมาก เป็นป่าเลยเนาะ น่ะ ดอกดาวเรืองแบบนั้น แบบต้นใหญ่อะ ต้องไปหาซื้อก่อนทำไมมันมีหลายแบบแท้เนาะ ฉันว่าฉันมีหลายแบบแล้วนะบ้านนี้ก็มีอีกแบบนึง นี่นะสวนลุงคนที่ให้ไอ้ นั่นฉันให้ลูกอะไรนะลูกมะเดื่อเนาะเนี่ยต้นมะเดื่อ ดกดกของแกแต่ว่าไม่สุก เดี๋ยวหนาวมาแล้วไม่สุกแล้วแกตัดทิ้งอีก <laughs> เนาะ แกไม่อยู่เนาะขอเก็บแอปเปิลหน่อยแอปเปิลแกดกดก <laughs> แอปเปิลบ้านเราไม่มีเราขอเขา <laughs> โอ้มันแรงพี่น้องดูว่าไอ้ รักเล่มันเหี่ยวเนาะ เขามีรักเล่หลายๆเนาะ มีหลายแบบพี่น้องรักเล่ เนาะ เนี่ยสงสัยเขาเอาไว้หัวมัน เอาไว้เสร็จแล้วมันก็แตกออกมาเรื่อยเพราะบ้านสวนเขามีแต่ บ้านเขาสวนเขามีแต่แบบเดียวกันเนาะ แต่ว่ามันเหี่ยวพี่น้องดูว่าแห้งแล้งเนาะ คนนี้ต้นมะเดื่อ เจ้าของไปไหนเนาะขอถ่ายรูปซะหน่อยเนาะข้างในลูกใหญ่แถะลูกซุกอะ <laughs> เนาะ ว่าแกปลูกหอมไปนะ คนแก่เนาะ มะคงมะเขือแกก็มีทุกอย่างเนาะ <laughs> แกก็กินไม่หลายดอกคนแก่เนาะ ดูไอ้ ลูกไอ้นี่เถอะพี่น้อง ลูกดอกไม้ลูกไอ้ ดอกกุหลาบเนาะ แบล็คเบอร์รี่เขายังเป็นลูกอยู่เลย <laughs> บ้านฉันหมดแล้ว นู่นบ้านฉันนู่น ส่วนเขาอยู่เห็นแต่หลังคา มองมาตรงนี้จะสวยพี่น้องเพราะมันเป็นโนนเนาะ มองมาจากทางบ้านน่ะจะเห็นป่าดอกไม้สวยเนาะ ดูบ้านหลังนี้เขามีไอ้ ดอกดาวเรืองอีกแบบหนึ่งเนาะ น่ะ ข้างในหลายหลาย เจ้าของไม่อยู่เนาะเจ้าของเม็ด <laughs> แบบนี้บ้านฉันไม่มีมีสีขาวเนาะดอกใหญ่อย่างนี้เนาะ อุ้ยองุ่นเขาคุมองุ่นไม่ให้นกกินเนาะ ดกดก โอ้ย ดูว่าดอกอันนี้เขางามงาม ดอกรักกะหรี่ <laughs> ดอกรักกะหรี่สวยสวย มีหลายแบบเนาะ บางอย่างบ้านฉันก็ไม่มีเนาะ ดอกกุหลาบเบลอ นี่ดอกแบบนี้บ้านฉันไม่เห็นนี่ไม่งอกจักไปไหน ที่ปลูกแล้วก็ไม่งอกเนาะ ปลูกไปก็ไม่งอกเนาะนี่ดูบ้านหลังนี้ดูดอกใหญ่ๆนะ ดอกรักกะหรี่ ป๊าดแบบนี้แพงพี่น้องกระถางหนังสือประมาณ25 ยูโรถ้าต้นน้อยๆนะ25 ยูโรเนาะ หัวก็แพงเนี่ยเนาะ ดูดอกไม้เขาดูดอกไม้แมลงเขาดูเนาะ หลายเนาะ เขาเริ่มจะทำความสะอาดสวนแล้วพี่น้อง เนาะ เริ่มทำความสะอาดสวนแล้วด้วย ดอกรักกะหรี่เนาะ กำลังหลายดอกรักกะหรี่ หาเดินชมสวนเขาพี่น้องอากาศดีๆเนาะเดี๋ยวอากาศหนาวมาแล้วเราก็ ไม่เห็นอะไร <laughs> มันก็จะ หิมะก็จะคุมหมดเนาะโอ้ยเหมียว <laughs> เหมียว เหมียว เนี่ยโอ้เราเคยเจอกันแล้ว เนอะ เคยเจอกันแล้วครั้งหนึ่ง เหมียว ทำไมมาไกลจังเลย อย่า มาหาจับหนูให้เขานี่ อย่า <laughs> คุยด้วย ไม่เข้าใจภาษาแมว เนี่ยออกมา เหมียว มันชอบให้เกาคอมันตอนนี้ ถ้ามาเดินในสวนจะเจอกัน อย่าบ้านอยู่ไหนล่ะ แต่ก่อนอยู่ทางจักรยานนู้นคือมาถึงนี่ ฮะ อย่า Komm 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 Spring โดดฮึบโดดฮึบ komm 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 เอาโดดมา ฮึบโอ้ ฮะ เก่งจังเลย ชอบ อย่า จักพูดอะไรด้วยไม่เข้าใจ <laughs> พูดไรด้วย ยะ เดี๋ยวมันจะทิ่มเอาต้นไม้เหลมน่ะ รั่วคันยะ คันดิ พี่น้องจบตรงแมวนี่แหละเนาะยาวแล้วคลิปฉันก็จะเดินไปนู่นอีกมีหลายซอยพี่น้องเดินเล่นเนาะ เห็นไหมดอกไม้มีแต่สวยๆเนาะ ฉันก็จะเดินเล่นในซอย นี่เราไปซอยนั่นนะเนาะ ซอยนี้มาแล้วซอยนี้ ซอยนี้ก็ไปออกตรงป่านู่นป่านู่นแล้วก็ออกหลังบ้านฉันเนาะ อ้อมน่ะไปนู่นแล้วก็อ้อม ไปนู่นเราอ้อมเห็นด้วยไหมเนี่ยชีเนี่ย <laughs> ไปละจ้ะ เนาะ ไปละจ้ะ เมียว เนาะคลิปยาวแล้วจ้ะ ดอกจบตรงดอกอันนั้นดีกว่าเอาแมวชน <laughs> สวัสดีจ้า